สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที อยู่กับผมนะครับธเนศสมใจหมายจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลเชียงราย นะครับเราก็มาดู Samsung Tablet นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าแท็บแปดนะครับ Tab เอส แปด ตัว Ultra นะครับเห็นไหมครับตัวหน้าจอใหญ่มากนะครับ ตัวนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ เรียกได้ว่าสายเล่นเกม สายดูหนัง สายฟังเพลงชอบดูซีรีส์เรียกได้ว่าดูอย่างสบายจุใจนะครับ ตัวนี้สเปค มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับ ถ้าตัวนี้สเปค อ่าหน้าจอจะใช้เป็น Super AMOLED นะครับมีความละเอียดเป็น สอง เค นะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ แล้ว สอง เค หน้าจอจะคมใสกิ๊กอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้มี refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เรียกได้ว่าตอบสนองในการ เล่นเกมหรือว่า สไลด์หน้าจอมันจะมีค่อนข้างที่เร็วมากนะครับ เหมาะกับการสายเล่นเกมสายอะไรอย่างลื่นไหลนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้ก็จะเป็นตัว Snapdragon นะครับผม Gen แปด นะครับ ตัวนี้มาพร้อม Android สิบสอง นะครับ แล้วก็มี แรมให้ถึง แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้ สามารถใส่ Memory Card นะครับ ความจำได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับลูกเล่นสามารถตั้งค่าฟังก์ชันได้นะครับ หลากหลาย หรือว่าเราสามารถปรับโหมดของตัวเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้ให้เป็นคล้ายๆคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ รอสักครู่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะโหมดเหมือน เราเล่นคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ นะครับ หรือว่าเราจะกลับเป็นโหมดเดิมก็สไลด์กลับนะครับ กดตัวออกอ๋อก็จะกลายเป็นแท็บเล็ตเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่มาให้ถึง อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า มีชาร์จไวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งอ่าชาร์จไวยี่สี่สิบห้าวัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ อ่าครับตัวเครื่องดีไซน์บางเบานะครับ เราไปดูโหมดกล้องกันครับ กล้องของ แท็บเล็ตตัวนี้เรียกได้ว่า เป็นแท็บเล็ตที่สามารถถ่ายไฟล์วิดีโอสูงสุดได้ถึง สี่ เค เลยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ ยู เอช ดี ก็คือ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะครับ ผมสามารถถ่ายความละเอียด สี่ เค ได้นะครับ กล้องหน้าก็อยู่มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้าน สองกล้องนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีความละเอียด สิบสอง สิบสาม ล้าน แล้วก็ หก ล้านพิกเซล เรียกได้ว่า สายดูหนัง สายฟังเพลง สายเล่นเกม สายถ่ายรูป ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีลำโพงที่ อ่า มีลำโพงด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ เรียกได้ว่าเสียงดังมาก เดี๋ยวลองเปิด ไฟล์วิดีโอให้ดูนะครับ นะเรียกได้ว่าเหมือนเราจะ test กันด้วย เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ไฟล์วิดีโอของเกมเนาะเรียกได้ว่าสายดูหนังสายอะไรเสียงดังสะใจไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเลยนะครับลำโพงสี่ตัวนะครับ ตัวนี้จะมีไมโครโฟนด้วยกันสามอันนะครับเรียกได้ว่าเสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่ว่าจะคุยสนทนา คุยในการเล่นเกม เสียงดังแน่นอนไม่ต้องต่ออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มนะครับนะครับ หน้าจอคมชัด หน้าจอก็ สองเค นะครับโอเคสินค้าตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ Power Buy นะครับ ทุกสาขาเนาะตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ก็อยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น ห้าจี นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ Power Buy ทุกสาขานะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ